สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่าให้มันแจ้งเตือนนะคะ เวลาที่เราชาร์จแบตเต็ม 100% แล้วให้มันแจ้งเตือนให้มันพูดออกมาว่าแบตเต็มแล้วหรือว่าแล้วแต่จะเป็นข้อความที่เพื่อนๆสามารถตั้งได้เลยนะคะ ว่าจะให้มันพูดว่าอะไรนะคะ วิธีการก็คือให้เราเข้าไปที่คำสั่งลัดค่ะ แล้วก็ให้มาที่การทำงานอัตโนมัตินะคะ แล้วของเพื่อนๆต้องกดที่ตัวบวกด้านบนตรงนี้นะคะ กดเข้าไป แล้วให้เลือกสร้างการทำงานอัตโนมัตินะคะ ส่วนตัวตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไปเลย ให้ไปหาระดับแบตเตอรี่นะคะ ตรงนี้ แล้วตรงนี้มันขึ้นว่า 50% ให้เราเลื่อนไปตรงนี้นะคะ จนเต็ม ตรงนี้ก็จะเป็น 100% ให้เราติ๊กที่เครื่องหมายถูกตรงเท่ากับ 100% นะคะ แล้วเราก็กดที่ถัดไป แล้วเราก็เลือกที่เพิ่มการทำงานนะคะ แล้วก็พิมพ์ค้นหาตรงนี้ค่ะว่าอ่านออกเสียงข้อความ ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดเลย จากนั้นเรามาคลิกตรงข้อความตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็พิมพ์นะคะ ตรงนี้จะเป็นคำที่เวลาที่แบตเราชาร์จถึง 100% แล้ว จะให้มันแจ้งเตือนเป็นเสียงพูดว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ว่าแบต
เต็มแล้วเด้อ
จากนั้นเราก็มากดที่แสดงเพิ่มเติมตรงนี้ค่ะ แล้วให้เราเลือกความเร็วเสียงพูดนะคะ แล้วก็ระดับเสียงได้เลยค่ะ เราสามารถเลือกตรงนี้ได้ด้วยเสียงพูด มันจะมีแบบกันยาแล้วก็กันยาคุณภาพสูงนะคะ แล้วก็เอาคุณภาพสูงนี่แหละ แล้วเราก็มาสามารถกดฟังเสียงได้ตรงนี้นะคะ
แบตเต็มแล้วเด้อ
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 นี่นะคะ แล้วก็เอาประมาณนี้ ทีนี้เราก็กดถัดไปนะคะ จากนั้นให้เรากดติ๊กออกตรงนี้นะคะ แบบนี้ แล้วเราก็กดที่ไม่ต้องถามอีกนะคะ ไม่ต้องถาม แล้วจากนั้นก็เลือกที่เสร็จสิ้นนะคะ พอเรากดเสร็จสิ้นเมื่อกี้นะคะ มันก็จะเข้ามาหน้าแบบนี้ มันก็จะมีหน้าแบบนี้ว่าการทำงานอัตโนมัติของเรามีอะไรบ้าง เราก็มีอันเดียวนะคะ ที่เราเคยตั้งไว้ก็คือแบบนี้ ทีนี้พอแบตเราชาร์จถึง 100% นะคะ ก็จะมีเสียงพูดออกมาว่าแบตเต็มแล้วเด้อ แล้วก็จะมีข้อความแจ้งเตือนมาด้วยนะคะว่าแบตเต็มแล้วตามที่เราพิมพ์เมื่อกี้เลย แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากใช้แล้วเราอยากปิดเราก็กดเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็เรามาปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้น เวลาเราปิดแล้วมันก็จะขึ้นว่าปิดการใช้งานนะคะ แต่ถ้าเราจะเปิดไว้เหมือนเดิมแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็กดเปิดตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดเสร็จสิ้น เดี๋ยวเราจะมาตอนนี้ชาร์จแบตได้ 97% เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีตอน 100% นะคะ
แบตเต็มแล้วเด้อ
นี่นะคะ เมื่อกี้เขาก็ได้แจ้งเตือนไปแล้ว ก็คือจะมีเสียงพูดบอกนะคะ แบตเต็มแล้วเด้อแล้วตรงนี้นะคะเขาก็จะมีเนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีแจ้งเตือนเวลาที่เราล็อกหน้าจออยู่นะคะ ก็จะแจ้งเตือนว่าระดับแบตเตอรี่ถึง 100% แล้ว ตามที่เรากำหนดไว้นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปตั้งตามดูได้นะคะ เราจะได้รู้ว่าเวลาที่เราชาร์จแบตแล้วเต็มหรือยัง หรือว่าเราจะสามารถกำหนดได้ว่าจะให้แบตเหลือเท่าไหร่ให้มันพูดนะคะ สมมติว่าแบตใกล้จะหมดก็ให้มันพูดบอกก็ได้ ประมาณนี้นะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ